จากหลักฐานทางโบราณคดี ภาพถ่ายทางอากาศพบว่า เมืองโบราณอู่ทอง เป็นเมืองที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบเป็นรูปวงรี ทอดตัวไปตามแนวทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีขนาดความกว้าง1 กิโลเมตรยาว2 กิโลเมตร จากหลักฐานดังกล่าว สามารถบ่งชี้ได้ว่า เมืองอู่ทอง เป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน พบว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ตั้งแต่สมัยก่อนราว 2,000 ปีมาแล้ว ดูจากหลักฐานที่เป็นข้าวของเครื่องใช้ของคนในสมัยนั้นที่ขุดพบอย่างขวานหิน ขวานสำริด หอกฉมวกลูกปัดภาชนะดินเผา เหรียญเงิน หรือแม้กระทั่งรูปพระสงฆ์3 องค์อุ้มบาตร พระพุทธรูปนาคปรกลักษณะนั่งขัดสมาธิ ถ่ายทอดงานศิลปะแบบอมราวดี บ่งบอกถึงความเป็นศูนย์กลางความเจริญของอาณาจักรฟูนัน ในราวพุทธศตวรรษที่5 ถึง 9จากความเห็นของศาสตราจารย์ชองเซลิเย นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเชื่อว่า เมืองสำคัญของอาณาจักรฟูนัน น่าจะอยู่บริเวณเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี จากหลักฐานที่พบคือ ธรรมจักรกับเสาศิลา ที่มีลายเส้นบนธรรมจักร แบบเดียวกับที่ประดิษฐ์บนยอดเสายุคพระเจ้าอโศกในอินเดีย และทั้งหมดที่กล่าวมานั้น จึงเชื่อได้ว่า อู่ทองเมืองโบราณแห่งนี้ เป็นต้นกำเนิดประวัติศาสตร์อารยธรรมสุวรรณภูมิที่เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่สำคัญยิ่งของลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม อำเภออู่ทองในวันนี้ ได้ถูกประกาศให้เป็นเขตพื้นที่พิเศษ เป็นเมืองโบราณ แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ จากดำริของพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 เจ้าคุณพระเทพสุวรรณโมลี เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าเลไล คณะผู้ว่าราชการ พร้อมด้วยชาวจังหวัดสุพรรณบุรี มีแนวคิดในทางเดียวกันว่า ควรจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดไว้ ที่เมืองโบราณอู่ทองแห่งนี้ เพื่อเป็นการระลึกถึงจุดกำเนิดสุวรรณภูมิ แหล่งนำพาศาสนาสู่บ้านเมือง เรื่องราวที่เป็นตำนานมากว่า 2,000 ปี ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 9 ถึง 10 หรือ 1,500 ปีมาแล้ว และในทางประวัติศาสตร์ เรื่องราวหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับเมืองอู่ทอง ซึ่งเป็นสมัยประวัติศาสตร์ยุคแรกในประเทศไทย เป็นที่เชื่อกันว่าเมืองอู่ทองแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในดินแดนสุวรรณภูมิ เป็นศูนย์กลางของการค้าทางวัฒนธรรม และพุทธศาสนาที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย และได้รับการกล่าวขานว่า ดินแดนสุวรรณภูมิ ณ สถานที่แห่งนี้ โดยการแกะสลักพระไว้ที่หน้าผามังกรบิน เขาทำเทียม ปรางโปรดพุทธมารดา ถวายพระนามว่า พระพุทธปุษยคีรี